ครับสวัสดีครับ เรามาดูแปลงนาข้าวอายุ 1 เดือนนะครับ ระหว่างแปลงที่ ไม่ได้ผสมกิ่งทองนะครับ ในช่วงฉีดยาคุมฆ่านะครับ แปลงนี้นะครับ กับแปลงนี้นะครับ ผสมกิ่งทองนะครับนาโนเอนไซม์ของบริษัท PU นะครับ ในช่วงฉีดยาคุมยาฆ่าครับ เห็นความเขียวไหมครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ไม่ได้ผสมกิ่งทองนะครับ ในช่วงยาคุมยาฆ่า แล้วก็ด้านขวานะครับ ผสมกิ่งทองลงไปด้วยนะครับในอัตราส่วน 150 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมยาคุมยาฆ่านะครับ ฉีดนะครับ พออายุข้าวได้ 1 เดือนนะครับ ก็จะเจอปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟนะครับปรากฏว่าแปลงทางด้านซ้ายนะครับ เพลี้ยไฟลงนะครับ เพลี้ยไฟลงแดงไปหมดเลยนะครับ มีอาการแดงแบบนี้ประมาณ 20 ถึง 30 ไร่นะครับ สีแดงนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ ผสมกิ่งทองนะครับนาโนเอนไซม์ของเรานะครับ ไปในช่วงที่ฉีดยาคุมยาฆ่านะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ อันนี้ยัง ไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับ รอบแรกช่วงอายุ 1 เดือนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ต้นจะใหญ่นะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ ต้นใหญ่ผิดกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะนาข้าวอายุ 1 เดือนยังเขียวต้นใหญ่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับ นะฮะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ ต้นเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็เจอปัญหาเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟปลายใบไหม้นะครับ แปลงอยู่ข้างๆกันนะครับ แปลงอยู่ติดกันทางด้านซ้ายขวานะครับ ส่วนของผมนะครับ ใช้กิ่งทองนะครับ ฉีดช่วงยาคุมยาฆ่านะครับ เขียวนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือผลของการที่ใช้กิ่งทองนะครับ ช่วยในเรื่องของไล่แมลงนะครับ ไล่แมลงกันแมลงมารบกวนนะครับ เพราะว่าเราใช้ไปในช่วงฉีดยาคุมยาฆ่านะครับ